จากไทยนะคะ มาตราที่ 67 นะคะ ก็คือในเรื่องของ ต่อจากนั้นเนี่ยทางบริษัทที่ปรึกษานะคะจะได้เข้า การศึกษาของสถานที่นะคะ มีผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยประมาณ1,000 กว่าการจราจรในเรื่องของอุบัติเหตุและความปลอดภัยนะคะ ความเพียงพอ
ใช้กากอ้อยหรือว่าชานอ้อยเป็นเชื้อเพลิงเพียงอย่างเดียวนะครับ วันนี้ ถัดมานะครับ ตรงนี้คือเป็นที่ตั้งของกากอ้อยนะครับ ก็เลยเอาข้อมูลตรงนี้นะครับไปเปรียบเทียบกับมาตรฐานของต่างประเทศ เป็นสารเคมีที่เป็นผงนะครับ หรือว่าเป็นของเหลวนะครับ ตรงนี้กำลัง
จากที่ผมคิดนะครับได้จากโรงงานนี้ก็คือว่าหนึ่ง
กากอ้อยของโรงงานน้ำตาลเพียงพอกับการเผาไหม้ไหมท่านให้คำยืนยันได้ไหมครับว่าประชาชนในตำบลห้วยโจดของผมเนี่ย เขาก็คิดว่า
สร้างโรงที่ใหญ่ขึ้นถ้าเกิดไม่สร้างโรงใหญ่ขึ้นจะเอากากอ้อยไปไว้ที่ไหนฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับ
มีเจ้าหน้าที่มวลชนสัมพันธ์นะครับเข้าร่วมกิจกรรม ในการประชุม
นะครับ แจ้งได้ที่ฝ่ายส่งเสริมนะครับที่ดูแลท่านอยู่
เปิดทีมนะครับประมาณการคร่าวๆวันที่ 15 พฤศจิกายนนะครับและตอนนี้ก็
คือ ตามพระราชบัญญัติของ การพลังงานแห่งชาตินะ การที่จะขยายกำลังผลิตของไฟฟ้า ซึ่ง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 67 ด้วยจะต้องแจ้งให้ประชาชนในรัศมีเนี่ยรับรู้ใน 5 กิโลเนี่ยได้รับรู้ นะครับก็เลยจัดการประชุม เพื่อชี้แจงให้ประชาชนรับรู้ว่า สิ่งที่เราทำขึ้นเนี่ย มันคืออะไร ครับผมซึ่งจริงๆแล้ว การผลิตไฟฟ้า นะครับชีวมวลเราทำมา10 กว่าปีแล้ว โดยใช้ วัตถุดิบจากกากอ้อยนะครับ ซึ่งจากผลิตน้ำตาลเนี่ย นะครับ เป็นเชื้อเพลิง นะครับแล้วก็เอา มาปั่นไฟใช้เองส่วนหนึ่งที่เหลือก็ ขายให้การไฟฟ้าภูมิภาค แล้วก็ถ้าคำว่า แทนที่เราจะเอาน้ำมันเตาอะไรมาผลิตกัน มันต้องสั่งซื้อต่างประเทศใช่ไหมตัวนี้มันก็ช่วย นะมาช่วยดุลการค้าได้เยอะนะ มันเป็นเรื่องครับ ครับผมไม่ต้องสั่งน้ำมันข้าวทีนี้ก็เราก็ จริงๆเราเคยทำอยู่แล้ว8 เมกะวัตต์นะเราทีนี้เครื่องจักรเรามัน10 กว่าปีแล้วมันโทรมไปหน่อยแล้วเราก็คิดว่า หรือเครื่องจักร เปลี่ยนเครื่องจักรใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ เพิ่มเป็น23 เมกะวัตต์ นะครับซึ่งคิดว่า เหลือจากใช้คงจะขายให้การไฟฟ้าไปสัก15 เมกที่เหลือเราก็ใช้ภายในเราและใช้ในเครือเรา
มองมาทางกล้องไหนมองมาทางนี้
คนละตำบล
ลองเอาป้ายลงนิดนึงครับมันเอียงครับ
คนดูแลว่าจดด้วย
ไม่เป็นไร
แล้วรอดไปกี่วันเนี่ย อันนี้ เริ่มต้นแล้ว เริ่ม นี่ไม่เดี๋ยวเราต้อง เราไปถ่ายตรงการตั้งเราอยู่ ได้ ผ้าแดงเดี๋ยวเราต้องแจกผ้าแดง ร้อย